สวัสดีจ้า สวัสดีสมาชิกทุกทุกท่านอีกสักหนึ่งรอบนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนึงนะครับ อาจารย์แบงค์จากบ้านมหาเฮงแปดแปดแปดนะครับผม วันนี้ แนวทางหวยลาว เราจะมาปังลุ้น กันที่งวดที่ สิบเจ็ด นะครับ เข้ามา สิบหก งวดติดแล้วนะจ๊ะ ใครที่ติดตามอาจารย์จะเห็นว่าเลขเข้าทุกงวดเลยช่วงนี้นะครับ ไม่ทำให้สมาชิกผิดหวังแน่นอนนะครับ ปังมากๆ สิบหก งวดติดแล้วแตก สาม ตัวหลายรอบมากนะครับ ตัวตารางนี้จะแตก สาม ตัวหลายรอบมากนะครับ วันนี้อาจารย์จะพยายามทำให้มันเข้างวดที่ สิบเจ็ด ให้ได้เหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นที่จะไปดูแนวทางนะครับ สมาชิกที่เข้ามาใหม่นะครับผมหรือที่เห็นคลิปนี้ ถ้าชอบเลขฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเห็นอัปเดตคลิปใหม่ๆในทุกๆวันและเป็นกำลังใจให้อาจารย์ในวันแนวทางหวยด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ใครที่ทำให้ทำใครที่กดให้แล้วนะครับ ลาววันนี้ เน้นๆให้เลยนะครับ ตัวแรกไม่ต้องรอนะครับ คำนวณมาแล้ว ตัวแรกให้เลยครับ ตัวเด่นคือเลขสองครับ รองลงมาคือเลขหนึ่งครับ สองหนึ่ง สี่ ห้า หกและเจ็ด ประมาณนี้นะครับ อ่ะเด่นสอง สองหนึ่งครับ สองสี่ครับ สองห้าครับ สองเจ็ดครับ ตัวกัน หนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะให้หกแล้วกัน หก สี่หกห้าหก เจ็ด อ่ะห้าเจ็ดอ่ะ เบิ้ลครับ สองสองหนึ่งหนึ่ง ห้าห้า เจ็ดเจ็ด สามตัว เจ็ดสอง สี่ หนึ่งสอง เจ็ด ห้า เจ็ด สี่ สี่สองหก แถม หกสองแปด วันนี้เด่นสองนะครับ รองหนึ่งแล้วก็หก ใครชอบเลขตรงที่อาจารย์เน้นเป็นตัวเด่นก็นำไปแทงนะครับตัวกันหรือใครชอบเลขตารางนะครับนำไปทำวินสามตัวสองตัวเพิ่มเลขลดเลขได้นะครับหรือถ้าใครชอบ เลขสามตัวที่อาจารย์ เน้นมาจากตารางให้ก็นำไปแทงได้เลยนะครับเจ็ด สอง สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เจ็ด สี่ สี่ สอง หกแถมหก สอง แปดนะครับ ลาววันนี้ลุ้นกันครับลุ้นกันไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาลาวสามัคคีหรือลาวรวมอื่นๆก็ตามนะครับนำไปแทงได้นะครับดูถ้าถ้าใครดูสถิติแล้วดูคำนวณเป็นลองดูครับว่าวันเลขมันตรงลิงก์กับที่เลขที่ชอบหรือเปล่าถ้าชอบก็จัดเลยครับผมวันนี้เราจะรวยไปด้วยกันซื้อตั๋วลาวไปรวยด้วยกันนะครับผมวันนี้ ปังๆเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้อาจารย์ขอตัวลาไปก่อนเจอเจอกันใหม่ในคลิปคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ